เปิดอาชีพของจูนภรรยาหนุ่มกะลาที่ไม่ใช่แค่แม่บ้าน หลังจากถูกจับตาเรื่องครอบครัวมาหลายวันเพราะมีประเด็นร้อนคำใบ้ในโซเชียลนักร้องคนดังพาเมียอีกคนไปเที่ยวซ้ำรอยเมียหลวง ซึ่งหวยก็ออกที่หนุ่มกะลาค่ะ ที่ได้ออกมาไลฟ์เปิดใจยอมรับผิดเองทั้งหมด พร้อมเผยว่าแยกกันอยู่กับจูนภรรยามาได้ 2 ปีแล้ว และเตรียมเคลียร์เรื่องหย่าให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ พร้อมกับยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังคงดูแลลูกสาวอย่างดีที่สุดค่ะ ด้านฝั่งของภรรยาอย่างสาวจูนก็มีการเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ด้วยการโพสต์ภาพสวมกอดลูกสาวขอบคุณทุกๆกำลังใจ ถึงเวลาต้องเข้มแข็งและ move on ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ ตอบไม่หมดจริงๆ แต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมาย เพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้ว ไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะ ต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลาอ่อนแอจริงๆแล้วค่ะ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะงานนี้ทนายชัยพัฒน์ก็ได้ระบุว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องราวเมียหลวงของนักร้องเสียงนุ่มคนดังแล้วถึงที่ไปที่มาของครอบครัว ซึ่งเธอก็ปกป้องครอบครัวเต็มที่ แต่มือที่3อยู่ไม่เป็นและพยายามเปิดตัวเองจนเรื่องดังขึ้นมา เสียดายความเป็นสุภาพบุรุษนะ นับหนึ่งกับครอบครัวกับเมีย พอตั้งตัวได้มีชื่อเสียงเจอ FC เป เปไปเปมาแพ้อำนาจเงินหลงเงินจนลืมครอบครัว และเมียที่อยู่เคียงข้าง ขอออกหนังสือเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยคนรวยจำนวน 10 ล้านบาท ให้เวลา 3 วันก่อนนะ ถ้าไม่จ่ายฟ้องจ้า ให้โอกาสตามลำดับ ล่าสุดผู้ใช้งาน TikTok หลายคนก็ได้ออกมาโพสต์ถึงจูนค่ะ ที่หลายคนอาจจะคิดว่าเธอเป็นแค่แม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ได้ทำงานอะไร โดยระบุว่าคุณจูนดูสวยเก่งมีวุฒิภาวะ ไปหามาให้แล้วคุณจูนไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน นอนอยู่บ้านให้ผัวเลี้ยงนะ คุณจูนเป็น HR ระดับสูงของธนาคารแห่งหนึ่งของประเทศไทย แถมไปเปิดฐานเงินเดือนของตำแหน่งดังกล่าว จบใหม่เริ่มต้น 18,000 ถึง 30,000 บาท ถ้าเป็น manager 40,000 บาทขึ้นไปถึง 150,000 บาทเลยทีเดียว กรณีคุณจูนเป็น HR ระดับสูง เงินเดือนไม่น้อยแน่ เราเคยอ่านสัมภาษณ์คุณจูนบอกว่าถ้าผัวเขาเลิกร้องเพลงแล้ว หรือเลิกทำเพลงแล้วเขาจะเป็นคนหาเลี้ยงผัวเอง